อันดับที่ 7 นะครับ volvo 740 ผลิตปี 1984 ถึง 1992 เครื่องเดิมขนาด 2,000 ซีซี ปัจจุบันนะครับนิยมวางเครื่อง J ของค่าย Toyota เช่นกันนะครับ แล้วก็เครื่องของค่ายอื่นๆก็จะมีวางบ้าง ตัวถังนะครับจะเป็นทรงเหลี่ยมๆ คลาสสิกร่วมสมัยนะครับ ก่อนเข้ายุคปี 2000 มีแบบ 4 ประตู แล้วก็ 5 ประตูนะครับ ราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับผม ถึงหลักแสนเลยก็มี อันดับที่ 6 นะครับ Mercedes-Benz W123 นะครับ ผลิตปี 1978 ถึง 1986 เครื่อง 2,000 ซีซี นะครับ ปัจจุบันนิยมวางเครื่อง J ของค่าย Toyota เช่นกันนะครับ ตัวถังเนี่ยจะเป็นทรงเหลี่ยมและมนในตัวนะครับ ออกแนวรถผู้ดีของสมัยก่อน มี 4 ประตูนะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่หลักหมื่น ถ้าสภาพดีๆเลยเนี่ยก็หลักแสนก็มีนะครับผม อันดับที่ 5 นะครับ Ford Escort Mark II นะครับ ผลิตช่วงปี 1974 ถึง 1981 นะครับ เครื่องเดิมมีขนาด 1,100 ซีซี ถึง 2,000 ซีซี นะครับ ตัวถังเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะครับ ยังคงความคลาสสิกมีทั้งแบบ 2 ประตู และก็ 4 ประตูนะครับ แบบ 2 ประตูเนี่ยจะหายากนะครับ แล้วก็ราคาแพงเอาเรื่องเลย ส่วน 4 ประตูนะครับ ก็จะมีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละคันนะครับผม อันดับที่ 4 นะครับ Fiat 125P นะครับ ผลิตปี 1967 ถึง 1991 นะครับ เครื่องเดิมเนี่ยจะมีขนาด 1,295 ซีซี นะครับ ถึง 1,800 ซีซี ตัวถังเนี่ยจะเป็นแนวคลาสสิกเหลี่ยมๆนะครับ หลังคาตั้ง ราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสภาพของตัวถังนะครับ แล้วก็เครื่อง มีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลย อันดับที่ 3 นะครับ BMW e30 นะครับ ผลิตปี 1982 นะครับ ถึง 1994 เครื่องเดิมเนี่ยจะมีขนาด 1,600 ซีซี ถึง 2,500 ซีซี นะครับ แล้วก็ยังมีวางเครื่องพวก SR นะครับ ของค่ายนิสสันในบ้านเราอยู่ด้วย ปัจจุบันนะครับ ถือว่ายังเป็นที่นิยมอยู่มากนะครับในประเทศไทย ตัวถังจะมี 2 ประตู แล้วก็ 4 ประตูนะครับ ตัว 2 ประตูเนี่ยราคาจะโดดมากนะครับ หลักหมื่นจะหาไม่ได้เลย แต่ตัว 4 ประตูเนี่ยก็ยังมีหลักหมื่นให้เห็นกันบ้างนะครับ อันดับที่2นะครับ Mercedes-Benz W115 นะครับ ผลิตปี 1968 ถึง 1976 ขนาดเครื่องยนต์ 2,000 cc นะครับ ถึง 2,500 cc ปัจจุบันเนี่ยก็มีบ้างนะครับที่วางเครื่อง J ของ Toyota นะครับ ตัวถังจะเป็นแนวคลาสสิกผู้ดีนะครับ มีแบบ 4 ประตู แล้วก็ 2 ประตูเช่นกันนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพของตัวบอดี้นะครับ แล้วก็เครื่องมีหลักหมื่นถึงหลักแสนเลย อันดับที่1นะครับ Ford Cortina Mark III นะครับ ผลิตปี 1970 ถึง 1976 เครื่องมีตั้งแต่ 1,300 cc ถึง 2,000 cc นะครับ เป็นคาร์บูเรเตอร์ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีเครื่องเดิมหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ก็มีนิยมวางเครื่องของ Toyota เช่นกัน ตัวถังเนี่ยจะเป็นทรง muscle car นะครับ มีทั้งแบบ 4 ประตูและ 2 ประตูนะครับ แต่ว่า 2 ประตูเนี่ยหายากมากนะครับ ถึงหาได้เนี่ย2ประตูราคาก็จะแพงมาก ในส่วนของเรื่องราคานะครับ มีตั้งแต่หลักหมื่น ถ้าสภาพดีเนี่ยก็ไม่เกินประมาณ 250,000ก็อย่างที่ผมเคยกล่าวนะครับรถทั้ง 7 อันดับที่ผมกล่าวมาเนี่ยราคานะครับจะขึ้นอยู่กับแต่ละสภาพของตัวรถนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับผมเพราะว่ามันเป็นรถมือ 2 ที่มีมานานแล้วนะครับเป็นปีเก่าแล้วนะครับจะคาดเดาไม่ได้เลยว่าเครื่องที่วางอยู่ณปัจจุบันส่วนใหญ่คนเขาจะวางเครื่องอะไร ซึ่งตอบได้ยากมากครับอันนี้เพราะว่าขึ้นอยู่กับเจ้าของที่เขาครอบครองอยู่ว่าเขาจะวางเครื่องอะไร บ้างก็เครื่องเดิม บ้างก็วางเครื่องหัวฉีดวางเครื่องใหม่นะครับอันนี้ก็ต้องหาดูเอานะครับสำหรับคนที่อยากจะหามาครอบครองนะครับใน Facebook นะครับพิมพ์ชื่อรุ่นที่ผมกล่าวไปได้เลย ก็จะขึ้นมานะครับมีมากมีน้อยก็ลองหากันดูนะครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ช่วงนะครับผมเอาละครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ